ตัวนี้เป็นเครื่องบดยี่ห้อ gemilai crm9015a ตัวนี้ผมซื้อใช้งานได้สักพักแล้วประมาณปีเศษๆปีน่าจะปี 4 เดือนโดยประมาณนี้แหละครับ สาเหตุที่ซื้อนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นสแตนเลสแบบนี้เลย แบบตามที่เห็นเนี่ยมันทำความสะอาดง่าย เช็ดง่ายแล้วก็ดูทนอ่ะดูเหมาะสำหรับใช้ในร้าน แต่ผมไม่ได้ใช้ที่ร้านนะครับ อันนี้ผมใช้ในบ้าน เพราะตัวราคาของเขาเองไม่ได้แพง และที่สำคัญผมชอบตรงที่ว่า พวกเครื่องสไตล์แบบนี้เราสามารถเปลี่ยนใบเองได้ เราไม่ต้องไปเน้นว่าซื้อมาตอนแรก เป็นไทเทเนียมอะไร ซื้อใช้แบบใบปกติที่เขาให้มาเป็นใบเหล็ก ปกติเลย ใช้ไปสักพักหนึ่งยังไงมันก็ต้องสึก พอมันสึกแล้วเราค่อยซื้อเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญของตัวนี้นะครับ มันมีระบบป้องกันมอเตอร์ไหม้ก็คืออย่างเช่น กาแฟติดมอเตอร์ทำงานหนัก ตัวเครื่องเองก็จะตัดการทำงานก็หยุดการทำงานเลย ก็คือเพื่อที่ให้เราเอากาแฟที่ติดนะออก พอออกเสร็จปุ๊บเราก็กด reset ด้านหลังเครื่องจะมีปุ่ม reset อยู่ พอ reset เสร็จก็กลับมาใช้งานได้ปกติ แล้ววิธีการเอากาแฟที่ติดออกก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็แค่หมุนตัวด้านบนเนี่ยเฟืองเนี่ยหมุนค่อยๆหมุนลงมาเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดภายในเครื่อง ก็ยกเททำความสะอาดอะไรปัดเท่านั้นเอง แล้วก็ประกอบกลับคืนเหมือนเดิม ไม่ได้ยากนะครับ และที่สำคัญเนี่ยรุ่นนี้มันสามารถใช้ในร้านได้ตรงที่ว่า มันสามารถกำหนดจำนวนกรัมสำหรับ 1 แก้ว และสำหรับ 2 แก้ว แบบนี้เพื่อที่สะดวกในความรวดเร็วในการชงในร้านนะครับ ความผิดพลาดหรือความแม่นยำอย่างเช่น สมมุติผมตั้งไว้ 8 กรัม 7 กรัมอะไรแบบนี้มันก็ 8 กรัมมันก็จะออกมาประมาณ 8.1 8.3 ก็มีบวกลบนิดหน่อย ถือว่าไม่ผิดพลาดมาก ถือว่าอนุโลมกันไปใช้งานได้ มันจะไม่ได้ออกมาแบบเป๊ะๆนะครับ แต่สำหรับการชงกาแฟจริงๆแล้วเนี่ย ผมจะไม่ค่อยกดปุ่มพวกนี้ ผมจะใช้แบบแมนนวลมากกว่า แล้วเราจะชั่งตัวกาแฟก่อนที่จะบด ตัวกาแฟที่ออกมาจะค่อนข้างตรง และถ้าถามถึงว่าตัวกาแฟค้างอยู่ในเครื่องเยอะไหมตอนบดออกมาก็จะค้างอยู่ประมาณ 0.1 0.2 โดยประมาณนี้ไม่เกินบางครั้งก็ไม่ค้างเลยนะครับ พอค้างแล้วมันจะออกมาเองนะครับ เนี่ยอย่างที่พื้นที่เห็นเนี่ยครับ ทิ้งไว้สักพักมันก็ค่อยๆไหลออกมาเองครับ ไม่ต้องใช้ตัวตบอะไร ตัวนี้ใช้งานค่อนข้างดีนะครับ ทน